อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายบ้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขับถ่ายยากนะคะ ท้องอืดท้องผูกแน่นท้องไม่สบายตัวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเขาก็มีตัวช่วยดีๆมาบอกต่อนะ เพราะส่วนตัวเนี่ยเขาก็มีปัญหาเหล่านี้เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่กินเยอะกินจุกกินจิกแต่ว่าขับถ่ายยากมาก กว่าจะขับถ่ายก็ประมาณ 2-3 วันครั้งหนึ่งอะทำให้เกิดการสะสมนะคะ แล้วก็กลายเป็นคนท้องผูกบ่อยนะคะ แล้วก็ท้องอืดไม่สบายท้องแน่นท้องนั่นเองนะคะ ตัวช่วยที่เขาทานอยู่เป็นประจำนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Balance F นั่นเองนะ ตัวนี้นะคะก็เป็นดีท็อกไฟเบอร์นะคะ ซึ่งจะช่วยดีท็อกขับล้างสารพิษนะคะดีท็อกลำไส้ของเราขับล้างสารพิษในร่างกายออกทางเหงื่อนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะก็จะช่วยลดอาการท้องผูกท้องอืดนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดการเกิดมะเร็งลำไส้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีส่วนผสมจากผักแล้วก็ผลไม้ยังมีส่วนผสมของไซเลียมฮักด้วยนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ขับถ่ายง่ายมากยิ่งขึ้น ในกล่องนี้นะคะก็จะมี 15 ซองด้วยกันนะคะ วิธีดื่มก็ง่ายมากๆ เพียงแค่ฉีกชงกับน้ำเย็นได้เลยนะคะ วันละ 1 ซองทานก่อนนอน ตามด้วยน้ำเปล่า 2 แก้วนะคะ ตื่นเช้ามารู้เรื่องเลยนะ รสชาติหอมองุ่นอร่อยทานง่ายนะคะ จะรู้สึกเปรี้ยวๆหวานๆ ไม่ต้องกลัวอันตรายนะคะ พวกเขาผ่านการตรวจสอบ GMP กฎหมายแล้วก็มีอย.ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ วีแนะนำตัวนี้เลยนะ เมื่อเราได้ขับถ่ายทุกวันเนี่ยก็จะส่งผลดีในร่างกายของเรานะคะ ส่งผลในเรื่องของผิวพรรณนะคะทำให้สดใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดกลิ่นตัวได้ด้วยนะ ที่มากไปกว่านั้นนะคะ ยังช่วยลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็กระชับสัดส่วนของเราด้วย ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยววีจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะ